สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง เน็ตไม่อั้นนะครับไม่ลด speed นะครับความเร็ว 20 เมกะหน่วยนะครับก็คืออย่างนี้เลย นะครับความเร็ว20 เมกนะครับก็คืออย่างนี้เลย นะเน็ตไม่ลด speed นะครับจำนวน50 กิกก็คืออย่างนี้เลย นะจะเห็นไหมครับว่า ข้อมูลนะครับโปรโมชั่นนะครับสมัครเป็นรายครั้งนะครับหากครบ50 กิกเนี่ย ครับปรับ เป็นเน็ตไม่ลด speed นะครับ ลดไม่ลด speed นะครับ มันจะปรับเป็นไม่ลด speed นะ ความเร็วอยู่ที่ 384K นะครับก็คือมันจะเป็นอย่างไร นะครับก็คืออย่างนี้เลยนะครับถ้าเราใช้ แบบ ใช้แบบอะไรไหมนะ ใช้แบบ ปริมาณการใช้งานแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบ 384K นะอย่างเช่น โปรที่เราใช้อยู่นั่นก็คือโปรเน็ต แบบ20 เมกจำนวน50 กิกนะครับก็คือมันจะเป็นอย่างนี้เลย นะถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับมันก็จะลดอยู่ที่ ประมาณ 384K มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะรหัสที่เราจะมากดสมัครวันนี้นะครับก็คือรหัสอะไรรู้ไหม เรามาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม เราก็มาดูเลยนะครับ รหัสก็คือ ดอกจัน900ดอกจัน8433สี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการโทรออกนะครับเป็นการสมัครเน็ต20 เมก50 กิกนะครับจำนวน50 กิก ราคาแค่280 บาทเนี่ยมันจะมีภาษีก็ประมาณ299 บาทก็จะประมาณนั้นกันเลยนะครับตีไปก็เกือบ300นะก็ลอง เอาเครื่องคิดเลขมานะครับโอเคปะ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ ก็ตีไปประมาณตีไปแวดไปประมาณตีไปแวดประมาณ ตีไปนะครับ229บวก 7% นะครับโอเคปะ เดี๋ยวผมมาเครื่องคิดเลขก่อน นะโอเคปะ299ใช่ไหม299บวก 7% นะครับ 7% บวก 7% 280 280บวก 7% นะครับบวก 7% นะครับ น้ำมูกไหลครับนะน้ำมูกไหลกันนะครับท่านผู้ชม 280บวก7% แล้วก็ตีไปประมาณ299บาท60สตางค์ นะโอเคปะมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับโอเคปะก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ แล้วก็ความหมายมันก็จะเป็นความหมายเดียวกันนะครับ กับเน็ตตัวนี้ครับเน็ต4เมก20เอ้ยเน็ต10เน็ต20เมก จำนวน50กิกมันก็จะเป็นมานี้กันเลยนะครับ ก็เล่นได้ครับก็คือลดความเร็วอยู่ที่ 384K ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคปะ ก็จะมาดีกันเลยนะครับนี้มันก็จะลดนะครับโอเคปะ 384K เนี้ยก็คือมันสามารถดู YouTube ได้อยู่ที่ 144p 2ถึง240ถึง 240p ก็จะมานี้กันเลย นะครับโอเคปะ เนี่ยก็คือมันจะเป็นมานี้กันเลยนะครับโอเคครับก็มานี้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ